สวัสดีครับ วันนี้แอดจะพามาเที่ยวตลาดไทย-ลาวนะครับ ที่ตลาดไทย-ลาวช่องมหาราชนะครับ ที่บ้านบ่อเบี้ยนะครับ ตลาดนี้จะเปิดวันอาทิตย์นะครับ ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ พี่น้องก็มาเที่ยวกันได้นะครับ เขาจะมีของจากที่น้องสปป.ลาวมาขายนะครับ แล้วก็พี่น้องฝั่งไทยนะครับ ที่มาขายของกันที่นี่นะครับ ตลาดช่องมหาราชก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองอุตรดิตถ์180 กิโลนะประมาณนี้นะครับ การเดินทางก็เดินทางมาให้ถึงหมู่บ้านบ่อเบี้ยนะครับ มาถึงจะมีป้ายหมู่บ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ขับขึ้นไปประมาณสัก 2 กิโลนะครับ จะถึงตลาดนะครับ พอมาถึงก็จะมีตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ที่ตั้งด่านอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ข้ามด่านตำรวจตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็จะถึงตลาดที่เขาขายของกันนะครับ จะมีพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าจากฝั่งไทยเรามาขายนะครับ ก็จะเป็น อาหารพวกสินค้าส่งอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับ ก็พามาดูบรรยากาศในการ ค้าขายกันที่ตลาดนี้กันนะครับ ตอนเช้าๆนะ แม่ของแอดมินก็มาขายของเหมือนกันนะครับคุณแม่ก็อยู่หมู่บ้านนี้นะครับ หมู่บ้านบ่อเบี้ยนะครับ แกก็เอาผักอะไรของแกที่แกปลูกนั่นแหละมาขายนะครับ อันนี้ก็ร้านแม่เพลินเนี่ย ใครก็รู้จักกันดีนะครับ แม่ของแอดเองนะครับ นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับเนี่ยพี่น้องฝั่งลาวเขาก็จะข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับแล้วก็จะมีด่านตำรวจของไทยตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทำหนังสือเพื่อข้ามแดนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาขายของกัน อันนี้ก็จะเป็นสินค้าจากประเทศลาวนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ดูเฟซเลย <laughs> ปานน้อย
ลองห้ามเขาเบิ่งให้ เออของเห็นแล้ว
พักยังก่อนนี่นะ
กันเหวนกคอ
ผักกันเหี่ยวดกคอ
โอ
เซฟก็ฮักว่าน
้
มันเซฟมันอาจจะว่านก็ฮักว่านอีก
อันนี้ไม่เคยเห็นนะพี่น้อง
ผักกันเหี่ยวดกคอ
ผักกันเหี่ยวดกคอ
เออ ขันเหนียวดกคอ เออ
เคยเห็น
อันโตมันก็เซฟนะเนี่ยดกคอก็ได้
ผู้ใดเคยเห็นได้พี่น้องเลย นี่ ผักแปลกๆนะครับสั่ง
อันรู้บ่เคยกินก็บ่นั้น
ไม่มาจากสปป.ลาว
ถ้าเคยกินแล้วอาจจะย้ำ
อันนี้ฟังลาวนี่
ล่าม
อยู่แขวงยังก่อน
แท่งสยะ
แขวงสยบุรีเนาะทางนี้นะ อันนี้บ่อเบี้ยก็ติดกับแขวงสยบุรีนะอันนี้ก็ แม่ค้าจากฝั่งลาวมีของป่ามาขาย อันนี้ผักแปลกๆมีผึ้งด้วยพี่น้อง แล้วก็มีอะไรเนี่ย
เงี้ยนมีโน่
หนูมีเห็นมีนก ของป่า มีวาย เนี่ยเห็นบ่ ผัก มีปุ่มพร้อม ไอ้หันพร้อมเนี่ยพี่น้องเลย
มีงูมีกระแตมีเกิ้ง
นี่ งูสิงก็มี นี่ของป่านะครับผมของป่า นี่ของจากประเทศลาวอันนี้
ยังกระแตมีสดยังตัวสดกับตัวแห้งนี่อย่างละซองมันบ่โจกมาได้ขนาดโจกเอามาห่วมคนละล้านเบิดแล้วละตังบ่โจก
มีปุ่มมีปุ่ม อันนี้เขาค่ายยังเนี่ย โอ้ เขียดอะไรเนี่ยเขียดตะหยาค่าคำเนี่ยพี่น้อง เห็นไหมอันเนี้ยเขียดตะหยาขาคำ มีชิ้นหมูปลาแห้งก็มี ปลาของปลา นี่ครับใครอยากมาเที่ยวก็มาดูเอานะครับพี่น้อง เนี่ยมีสะคานด้วยนะ สะคานด้วยนี่
300
เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นรถจากฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ไม่รู้เขาเขียนว่าอะไรอ่านไม่ออกใครเขียน
กำลังจากบ้านเนี่ย
20 บาท
กำลังเท้า ใครเคยกินบ้างเมี่ยงเมี่ยง ของแท้
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆนะครับของตลาดช่องมหาราชนะครับ แนะนำให้มาเช้าๆนะครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยว ก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ พี่น้องก็มา สนับสนุนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของเรานะครับ ยินดีต้อนรับครับหมู่บ้านบ่อเบี้ยช่องมหาราช มาเที่ยวกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
หาเดินมาเหรอ เนอะ จะเดินกลับบ้านเหรอ ไปกับพ่อไหม ไป โอ้เดินขึ้นเขามานี่นะ โอ้โหจากบ้านขึ้นมานี่เป็นกิโลเดินมากันยังไงวะเนี่ย <laughs> ไปไปไป โอ้โหแน่นอนว่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม ไหนอาตงอ่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ <laughs>